ฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร ต้องบอกว่าล่าสุดไพบูลย์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีต เอมิราแฉเมียใหม่ตีลูกให้เรียกพี่สาวอ่านแล้วจุกในใจ ให้เลือกกี่ครั้งก็เลือกกระต่ายพรรณนิภา ต้องบอกว่าฟ้องร้องกันมาสักพักสำหรับ เอมิรากับอดีตสามี ครูไพบูลย์กับการฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร ซึ่งศาลอุทธรณ์พิพากษาให้โจทก์และจำเลยใช้อำนาจปกครองบุตรร่วมกันโดยจำเลยชดใช้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้จนบุตรบรรลุนิติภาวะ และในเวลาต่อมาทำเดือดในโลกออนไลน์เมื่อ เอมิรานั้นก็ถึงกับเดือดหลังรู้คำสรรพนามที่ไพบูลย์ ให้ลูกชายเรียกกระต่ายพรรณนิภาโดยให้เรียกว่าพี่สาว โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเพิ่งมีเวลาอ่านคำอุทธรณ์แล้ว คือเขียนคำอุทธรณ์ว่าเอให้ลูกเรียกปุ๊บว่าพ่อเอาคนอื่นมาแทนที่พ่อตัวเองไม่เคยให้ลูกเรียกภรรยาใหม่ว่าแม่เลยให้เรียกพี่เดี่ยวนะคิดได้ไงก่อนเรียกพี่มาแต่แรกแล้วใหม่ปุ๊บอายุเท่าเอ เพื่อนเอทุกคนสายแนนต้องเรียกแม่เรียกพ่ออยู่แล้ว แต่คุณคะลูกเรียกมีคุณว่าเอื้อย ตั้งแต่เขาจำความได้จะแปลกๆนะความคิดคุณอะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย และล่าสุดไพบูลย์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีต เอมิรา แฉเมียใหม่ตีลูกให้เรียกพี่สาวอ่านแล้วจุกในใจ ให้เลือกกี่ครั้งก็เลือกกระต่ายพรรณนิภาโดยเขานั้นได้โพสต์รูปภาพคู่ภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภาพร้อมระบุข้อความว่า หากวันนี้ฉันต้องรักใครอีกครั้งคนร่วมทางขอเป็นเธอนั้น ได้ไหมเอ่ยให้เลือกกี่ครั้ง ก็ยังเลือกเธอเป็นคู่ชีวิตกระต่ายพรรณนิภา และโพสต์อีกครั้งว่าเตือนภัยคนโง่เท่านั้นที่เชื่อคนสร้างเรื่องสร้างกระแสพูดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียวกล่าวหาคนอื่นเป็นนิดไม่พูดไม่ใช่ว่าเราผิดคนที่พูดมากใช่ว่าจะจริงสำเนียงสอบภาษากริยาสอกุลยังใช้ได้เสมอปลอคันสูดีจริงเก่งจริงซอวอลฮอดกูตี้ลาซิมีคนเบิ่งสูบอก